สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา ตอนที่หก มีแฟนหรือยัง เป็นแฟนผมเอาไหม ผ่านไปอีกหลายวัน ตอนนี้บาดแผลของผมเริ่มดีขึ้นมากแล้ว ส่วนพยาบาลเคส เธอก็ดูแลผมเป็นอย่างดี เธอดูแลเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับผม จนตอนนี้ผมไม่รู้สึกอายเธอสักเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังมีเขินๆเธออยู่บ้างเท่านั้นเอง เพราะเธอชอบแซวผมว่านอนน้อยตลอดเลย นายเทือนมากินข้าวแล้วกินยา เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเล่น เธอวางถ้วยข้าวต้มไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเลื่อนมาที่ข้างเตียงของผม ผมกับเธอเราสองคนสนิทสนมกันมากขึ้นระดับหนึ่ง พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน สำหรับผมแล้ว นับว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทคนแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ จะไปเดินเล่นที่ไหน แถวแถวนี้ล่ะ ไม่ไปหรอก ขี้เกียจ คุณเคส คุณเคยยิงปืนบ้างไหม เธอหันมาจ้องหน้าผมทันที เธอทำท่าทางตกใจมากกับคำถามของผม เออนาย นายถามทำไม เปล่าหรอก ผมแค่มีความรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นคุณยิงปืนที่ไหนสักแห่ง หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ บางทีผมอาจจะดูละครมากเกินไปก็ได้ อืม กินข้าวเถอะ ผมตักข้าวต้มเข้าปาก และเหลือบมองเธอบ้างในบางครั้ง เธอมีท่าทางกังวลอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับว่าเธอมีอะไรในใจตลอดเวลา เมื่อผมกินข้าวเสร็จก็กินยา แล้วผมก็นอนลงบนเตียง คุณเคส คุณมีแฟนหรือยัง ผมเอ่ยถาม ยังไม่มีหรอก นายถามทำไม สวยขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีแฟนครับ ไม่คิดจะคบใครสักคนเลยเหรอ ไม่ละค่ะ อยู่คนเดียวก็สบายดีอยู่แล้ว ไม่อยากรับใครเข้ามาอยู่ในชีวิตหรอกค่ะ เธอยกน้ำเย็นขึ้นมาดูด ผมรู้สึกชอบเธอขึ้นมาเสียแล้วล่ะ เธอสวย น่ารัก แถมใจดีอีกต่างหาก ลองคบกับผมไหม เธอถึงกับสำลักน้ำเย็นเลยทีเดียวเชียว กับคำถามของผม <coughs> นายเถื่อน นี่ นายเถื่อน นายพูดบ้าอะไรของนายเนี่ย ผมพูดว่าลองคบกับผมเป็นแฟนไหม ผมก็ยังไม่เคยมีแฟนเลยนะ ผมอยากจะลองคบกับคุณ หืม ไม่เอา ไม่เอาหรอก นานะ นะ นะ ลองดู สงสารผมหน่อยสิ ผมก็ไม่เคยมีแฟนมาเลย ผมทำหน้าออดอ้อนใส่เธอ เธอทำท่าทางครุ่นคิดก่อนที่จะพยักหน้า เอา ลองดูก็ได้ ไม่มีอะไรเสียหายนี่ เธอฉีกยิ้มให้กับผม รอยยิ้มสดใสของเธอแบบนี้ ใจของผมแทบจะละลายเลยทีเดียวล่ะ สักพัก เสียงโทรศัพท์ของเธอมันสั่นรัวๆ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดรับทันที สวัสดีค่ะ พี่หมอ ว่าไงคะพี่หมอ ที่นี่เพื่อนร่วมงานน่ารักทุกคนค่ะพี่หมอ ฝากบอกพี่น้ำปรุงด้วยนะคะว่า เคสคิดถึง น้ำปรุง พี่หมอ ผมพึมพำชื่อออกมาเบาๆ มันคุ้น มันคุ้นเคยกับสองชื่อนี้มากๆ ภาพทับซ้อน เริ่มผุดขึ้นมาในหัวของผมอีกครั้ง น้องไอรินล่ะคะพี่หมอ วันนี้ไปไหน อยู่กับพี่ดนัยเหรอคะ ดนัย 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 ผมทวนชื่อดนัยซ้ำๆ ภาพที่ผมเห็นเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งนั่งร้องไห้ผุดขึ้นมา เดี๋ยวเคสวิดีโอคอลดีกว่านะคะ เคสอยากเห็นหน้าคุณแม่แล้วก็หน้าพี่หมอ วันนี้จัดปาร์ตี้ริมสระน้ำกันเหรอคะ พี่ดนัยมาร่วมงานด้วยเหรอคะ อิจฉาจังเลย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัวอบอุ่นจัง เธอเปิดกล้องพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอ ส่วนผมเริ่มเห็นภาพทับซ้อน ชัดเจนมากขึ้น โผล่มาบนหัวของผมเรื่อยๆ ทุกอย่างมันชัดเจน อย่างกับเดจาวู จนกระทั่งมาถึงภาพผู้ชายที่ชื่อดนัย น้ำปรุง คุณหมอ คิดถึงทุกคนนะคะ ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นรัวๆ ฆ่าผมคนเดียวก็พอ อย่าให้น้องกับเมียของผมเป็นอะไร ไอ้หน้าจืด มันเอาตัวเองบังผู้หญิงทั้งสองคนเอาไว้ ส่วนน้ำปรุงไม่ยอม เธอเอาตัวของเธอมาบังแทนที่เขา ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าฉันซะ หมอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ถ้าไม่มีหมอ ฉันก็ไม่กลับไปหาน้องชายของแกอยู่ดี ไม่ ไม่ได้ ไอ้หมอหน้าจืด รีบเอาตัวกันเธอเอาไว้ พอเถอะพี่ แค่นี้ก็แย่มากพอแล้ว อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย หุบปากไปเลยดนัย ผมหันไปตวาดดนัย ไอ้หมอหน้าจืด อาศัยจังหวะนั้น เตะมือที่ถือมัจจุราชตกกระเด็นไปไกล แล้วมันก็กระโจนรัวหมัดใส่ผมรัวๆ มันต่อยผมจนล้มลงก่อนจะวิ่งไป ผมหยิบมีดขึ้นมาก่อนที่จะปาตามหลัง มีดปักลงที่ขาของไอ้หมอหน้าจืด หมอ หมอคะ อย่า อย่าเข้ามา เคส เคสจับน้ำปรุงเอาไว้ ตายซะเถอะแก โอ๊ะ มีดปักเข้าที่ต้นขาของไอ้หน้าจืด ผมเดินตามไปก่อนจะดึงมีดที่ปักขาของมันออก เลือดสดๆไหลรินออกมา ผมลากมันมาตรงขอบขอบเหว ถ้าตกลงไปมันคงหมดโอกาสหายใจแน่ๆ พี่นนท์ พี่นนท์พอเถอะ พอได้แล้ว พี่จะฆ่าเขาทำไม มันเป็นความแค้น ระหว่างผมกับไอ้หน้าจืด พี่ไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ ผมกับมันเราไม่โกรธกันแล้ว เพราะน้ำปรุงรักมัน แล้วตอนนี้น้ำปรุงก็กำลังท้องลูกของมันด้วย ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อว่าปรุงจะไม่กลับไปหาแก ฉันไม่เชื่อว่าความรักมีอยู่จริง ถ้าไอ้หน้าจืดมันตายไปสักคนหนึ่ง ยังไงยังไง น้ำปรุงก็ต้องกลับไปหาแก พอเถอะพี่ แค่นี้ก็แย่มากพอแล้ว พี่ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกับเขาเลยนะ ถ้าไม่มีไอ้หน้าจืด ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ผมเกลียด เกลียดทุกคนที่เข้ามาเป็นมือที่สาม ได้โปรด ได้โปรดอย่าทำร้ายหมอเลย ฉันกำลังท้องลูกของเขาอยู่ นาย นายอย่าพรากพ่อพรากลูกเลยนะ อย่าให้ลูกของฉันต้องเป็นกำพร้าพ่อเลย ฉันไหว้ละ ได้โปรด ได้โปรดเถอะนะ น้ำปรุง ยกมือไหว้ อ้อนวอนผมทั้งน้ำตา หมอจะลุกขึ้น แต่ผมก็กดหัวของมันเอาไว้ อยากได้เท่าไหร่ ผมจะหามาให้ นายเอาเงินแล้วหนีไป ผมรับรอง ผมสัญญาว่าผมจะไม่เอาเรื่อง ขออย่าให้มีใครตายเลย ผมยังไม่อยากตาย ผมอยากอยู่กับลูกกับเมียของผม พอเถอะพี่ พี่นนท์ พอเถอะ มันไม่ใช่เรื่องของพี่เลยนะ ผม ผมไม่เหลือใครแล้ว ผมอยากอยู่กับพี่ พ่อแม่ของเราก็ตายไปหมดแล้ว ผมไม่เหลือใครอีกแล้ว เราอยู่ด้วยกันสองคนนะพี่ เราอยู่ด้วยกันสองคน แกเป็นบ้าอะไรของแกวะ ผมเอ่ยปากพูดอย่างแผ่วเบา เมื่อผมได้สติ ผมคลายแรงกดที่หัวของหมอออก ก่อนที่จะยืดตัวขึ้น เสียงมัจจุราชดังขึ้น ผมสะดุ้งเฮือก ก่อนที่จะก้มลงมองที่ท้องของตัวเอง เลือดสดๆไหลรินออกมา ผมมองหน้าผู้หญิงตัวเล็ก ที่เล็งมัจจุราชมาที่ผม พี่นนท์ พี่ พี่นนท์ ความเจ็บปวด จู่โจมผมทันที ผมจ้องหน้าผู้หญิงคนนั้น คนที่ยิงผม ก่อนที่ร่างของผมจะเซถลาตกลงไปในเหว ภายใต้มีแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ผมเริ่มปวดหัวอย่างรุนแรง ก่อนจะดิ้นไปมาบนเตียงของผู้ป่วย โอ๊ย โอ๊ย ปวด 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 โอ๊ย ปวด ปวดเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ย ทำใจดีๆไว้นะ ทำใจดีๆไว้ นายเถื่อน หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ ผ่อนคลาย หายใจลึกๆ จำได้แล้ว จำได้แล้ว โอ๊ย โอ๊ย ปวด ปวดหัว ปวดหัวเหลือเกิน ผมปวดหัว ราวกับหัวจะระเบิด เคส เธอเข้ามากอดผมเอาไว้แน่นๆ ผมหายใจเข้าลึกๆ อย่างที่เธอบอก แต่เหมือนว่ามันจะช่วยอะไรผมไม่ได้เลย สายตาของผมเริ่มพร่ามัว สติเริ่มเลือนลาง ก่อนที่ภาพจะดับและตัดไป ผมไม่รู้ว่าผมหลับไปนานแค่ไหน ลืมตาขึ้นมาอีกที ก็เจอผู้หญิงคนนั้น คนที่ยิงผม ความโกรธ ความเกลียด ผุดขึ้นมาในหัวของผมทันที ผมเกลียดพี่ชายของเธอที่เข้ามาแย่งน้ำปรุงจากดนัยน้องชายของผม ผมเกลียด เกลียดที่เธอยิงผมจนตกเหว และเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ความทรงจำของผมหายไปนานถึงห้าปี เธอหันมาฉีกยิ้มให้กับผม เมื่อเธอเห็นว่าผมฟื้นขึ้นมาแล้ว เทือน นายเทือน นายเป็นยังไงบ้าง ยังปวดหัวอีกไหม ผมลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าไปกระชากแขนของเธอ แล้วบีบแรงๆ นาย นายเทือน นายเป็นอะไร ฉันเจ็บนะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ นายจะทำบ้าอะไรของนาย ผมยิ่งเพิ่มแรงบีบมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเธอร้องห้าม จนเธอหน้าเยเกด้วยความเจ็บปวด เจ็บสิดี จะได้รู้ว่าฉันเจ็บมากแค่ไหน นี่ นายพูดบ้าอะไรของนาย ปล่อย ปล่อยฉันนะ เธอพยายามที่จะแกะมือของผมออก จำผู้ชายคนที่เธอยิงเมื่อห้าปีก่อนได้ไหม ผู้ชายคนนั้นมันก็คือฉันนี่เอง ผมพูดผ่านไรฟันด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม นาย นาย นายหนวด นาย นายคือนายหนวด ใช่ ฉันชื่อชานนท์ จำไว้ให้ดี เพราะหลังจากนี้ เธอต้องจดจำฉันไปตลอดชีวิต จบตอนที่หก มีแฟนหรือยัง เป็นแฟนผมเอาไหม ในนิยายเสียงเรื่อง ไฟรักเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ